นี่คือขวดเก็บความเย็น Stanley The Ice Flow Bottle with Flip Straw Lid ขนาด ยี่สิบสี่ ออนซ์นะฮะ มันคือขวดเก็บความเย็นแบบมีหลอด หลอดมันจะตัดเป็นแบบเฉียง สี่สิบห้า องศาแบบนี้นะฮะ ความกว้างของหลอดเนี่ยค่อนข้างจะกว้าง ทำให้ดูดได้อย่างสะใจ ขวดใบนี้ผลิตจาก Stainless Steel Recycle สิบแปดทับแปด เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ปราศจากสาร พี บี เอ ใช้เทคโนโลยีเหล็กปั่น Aerolite นะครับทำให้น้ำหนักมันจะเบากว่าขวดสแตนเลสปกติถึง สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ น้ำหนักของมันอยู่ที่ สามร้อยแปดสิบเอ็ด กรัม มันเป็นขวดฉนวนสุญญากาศ สอง ชั้น เก็บน้ำเย็นได้ถึง แปด ชั่วโมง เก็บน้ำแข็งได้ถึง สี่สิบ ชั่วโมง ดอกจันนะฮะ ระยะเวลาในการเก็บความเย็นขึ้นอยู่กับอุณหภูมิของสภาพแวดล้อมของมันนะครับ ขวดมีดีไซน์ให้จับถนัดมือ เขาจะเซาะร่องเข้าไปแบบนี้ครับ ป้องกันการแบบลื่นบึ๊ดมันก็เข้ามือแบบนี้นะหลอดดูดอยู่ตรงนี้นะครับ เป็นแบบ Flip Straw สองจุดศูนย์ เวลาที่จะดูดคุณก็เอานิ้วมากดตรงนี้ปุ๊บ แล้วก็ดันมันมาสุดตรงนี้ แล้วคุณก็ดูดได้เลย ตัวนี้ป้องกันการรั่วซึมนะครับ สามารถถอดทำความสะอาดได้นะฮะ ด้วยการสไลด์ไปอย่างนี้ปุ๊บ แล้วคุณก็ถอดออกมาทำความสะอาดลงรูน้ำอะไรเงี้ยเนี่ย mechanic ของมันก็ตัวนี้เป็นหลอดใช่ไหมแล้วตัวเนี้ยเอามาชิดกันกับตรงยาง มันก็จะดูดได้นะครับ ใส่กลับเข้าไปก็ใส่เข้าไปอย่างนี้ แล้วก็ดันกลับ ปุ้ง เห็นไหมและตรงนี้นะครับมันจะเป็นที่หิ้วครับนี่มันจะมีการดีไซน์เข้ามือประมาณนี้ เวลาที่คุณไม่ใช้หิ้วคุณก็พับเก็บกลับเข้าไปแบบนี้ แล้วถ้าคุณรู้สึกว่าไอ้ตัวเนี้ยใช้ไปเรื่อยๆ แล้วมันเริ่มแบบไม่หนืดไม่หนึบแล้ว คุณสามารถเอาประแจหกเหลี่ยมเนี่ยมาขันตรงนี้ได้นะครับทั้งสองข้างฝาเปิดนะฮะเป็นแบบหมุนปึ๊บ ด้านในก็เป็น stainless steel แล้วก็ตัวพื้นของมันก็จะเป็นพื้นเรียบๆแบนๆ แล้วก็มีตุ่มโค้งออกมาหน่อยนึงอยู่ตรงกลางนะฮะ สามารถใช้กับเครื่องล้างจานได้นะครับ แล้วก็ความกว้างของมันเนี่ยสามารถใส่ในที่วางแก้วของรถได้ ถามว่าความจุ ยี่สิบสี่ ออนซ์เนี่ยมันประมาณไหน มันก็สามารถใส่เครื่องดื่มขนาดเวนตี้หรือขนาดใหญ่ของ Starbucks ได้ มาแล้วซื้อหนึ่งแถมหนึ่งพอดี อันนี้คือเวนตี้ Hello Kitty นะฮะ เดี๋ยวผมจะใส่เข้าไปในแก้วใบนี้ เวนตี้สบายๆครับสำหรับการมากินที่ Starbucks ก็กินเครื่องดื่มเย็นๆแบบนี้ได้โดยไม่ต้องกลัวว่ากินไปเรื่อยๆแล้วมันจะละลายกลายเป็นน้ำนะ ใส่ไปอย่างนี้แก้วเวนตี้ใส่เข้ามาใน Stanley The Ice Flow ใบนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็มาใส่เข้าไปประมาณนี้ยังเหลือพื้นที่อีกหน่อยนึงเวลากินก็เปิดมาอย่างนี้ดันมาให้สุดแบบนี้นะฮะแล้วก็ดูด เย็นสะใจว่ะทีนี้มันก็จะมีคำถามสำหรับบางคนที่รักสะอาดมากๆ อย่างเช่นพี่ก้าวเขาบอกว่าแก้วรุ่นนี้เนี่ยเวลาที่จะพับหลอดเก็บเนี่ยมันก็ต้องเอามือมาจับไอ้ตรงที่เราเอาปากไปดูดสินะเราก็จับตรงนี้ใช่ไหมเราก็กดลง ซึ่งมันก็จะเอานิ้วของเราเนี่ยซึ่งไปจับอะไรมาก็ไม่รู้เนี่ยมาโดนตรงที่ปากเราดูดก็จะรู้สึกไม่ดีใช่ไหมครับมันก็มีวิธีที่เราไม่จำเป็นต้องเอานิ้วไปจับตรงนี้ ก็คือเราเอานิ้วดันตรงนี้ปื๊ดแล้วก็ค้างมันไว้อย่างนี้ จริงๆค้างแค่นี้มันก็ลดความเสี่ยงที่เวลาแก้วมันล้มแล้วน้ำมันจะหกออกมาได้แล้วนะครับ เพราะว่า ตัวอากาศที่มันสูบเข้าไปอ่ะมันก็คือช่องตรงนี้ไงแล้วไอ้ตัวจุดๆตรงนี้มันก็เข้ามาดันตรงนี้อยู่แล้วแค่นี้มันก็ลดโอกาสที่มันจะหกได้ถามว่ามันหกได้ไหมมันยังหกได้เดี๋ยวผมทำให้ดูนะสมมติว่าล้มนะปักล้มไปในทางที่หวาดเสียวที่สุดก็คือตรงนี้บางทีมันอาจจะมีน้ำหยดออกมาบ้างแต่ว่าตอนนี้มันไม่มีหยดที่ผม test กับน้ำเปล่าอ่ะมันมีหยดออกมาเหมือนกันถ้าคุณเอาไปเล่นมันต้องมีบ้างแต่ว่ามันไม่เยอะแต่นี้มันเล่นไม่ออกเลยเอาเป็นว่ามันประมาณนี้แหละเทคนิคที่ผมใช้แต่ว่าถ้าคุณจะ safe safe แบบใส่กระเป๋าคุณก็กดเข้าไปให้มันดังกึกแบบนี้ดีกว่าอันนี้ safe แน่นอนไม่มีปัญหาข้อดีของการที่หลอดมันตัดเฉียงสี่สิบห้าองศาแบบนี้ก็คือมันจะมี space ครับให้ของที่มันเป็นชิ้นๆน่ะมันสามารถดูดเข้าไปในหลอดได้อย่างไอ้เครื่องดื่มแบบนี้มันจะมีชิ้นสตรอเบอรี่มั้งถ้าสมมติว่าหลอดมันตัดตรงแล้วก็ค่อนข้างชิดกับก้นขวดมันก็จะมีของที่เข้าไปเป็นชิ้นเนี่ยอาจจะติดหรืออาจจะเข้าได้ยากแต่พอมันตัดเป็นแบบสี่สิบห้าองศาเฉียงแบบนี้มันก็จะมีพื้นที่ให้แบบดูดเข้าไปวืดอย่างนี้เหมือนที่ผมกำลังดูดสตรอเบอรี่เข้าไปตอนนี้ ซึ่งมันทำให้คุณสามารถกินชานมไข่มุกได้ก็คือดูดไข่มุกเข้าไปปุ๊บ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 เงี้ยเป็นปืนกลเลยอ่ะ เนี่ยแหละไอชิ้นสตรอเบอรี่พวกนี้มันเข้าไปได้มันก็เลยทำให้เรา enjoy กับเครื่องดื่มประเภทแบบนี้หรือประเภทแบบมีไข่มุก work นะแก้วใบนี้ Stanley The Ice Flow ขนาด ยี่สิบสี่ ออนซ์ถ้าใครอยากซื้อแก้ว Stanley สามารถช้อปปิ้งได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ไอเลิฟทูโก ดอท คอม สแลช ช็อป หรือใครสะดวก Shopee Lazada หรือ Shopping TikTok ก็ search ชื่อร้าน iLoveToGo ได้ฮะและผมอยากจะแนะนำให้คุณเนี่ยทักไลน์มาที่ แอท ไอเลิฟทูโก นะครับเพื่อมันมีโปรโมชั่นมีส่วนลดลองถามกับทางแอดมินดูถ้ามีส่วนลดแล้วสามารถจะลดได้เดี๋ยวเขาจะทำโปรโมชั่นให้คุณคุณก็ถามว่าเออแอดมินครับพอจะมีส่วนลดให้สินค้าแบบนี้ที่คุณอยากซื้อหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ลองดูนะครับถ้ามีคุณก็ได้ส่วนลดไปครับแต่อันนี้ไม่แน่นะมันแล้วแต่ช่วงเวลาแต่ว่าอยากให้ทักมาก่อนแล้วเจอใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ